วิทยุแห่งประเทศไทย ให้ความรู้คู่ความสุข
คุณกำลังฟัง สวทแพร่ FM 91 MHz
มาร่วมเป็นหนึ่งในล้านที่จะมีบ้านเป็นของตัวเองกับธนาคารอาคารสงเคราะห์กับโครงการบ้านล้านหลังระยะที่ 3 อนุมัติวงเงินสูงสุด 1,500,000 บาท ผ่อนต่อเดือนเริ่มต้น 6,200 บาท ดอกเบี้ยคงที่ 5 ปีแรก 3% ผ่อนนานสูงสุด 40 ปี พิเศษฟรีค่าประเมินราคาหลักประกัน และค่าจดทะเบียนนิติกรรมจำนอง ติดต่อธอส.สาขาแพร่โทร 054-621-490-5 หรือ www.chbank.co.th ธอส.ทำให้คนไทยมีบ้าน
เป็นเรามั่นคงยืนนาน
โรงเรียนวัดเมธังกรวาทเทศรัตนราชนุกูล รับสมัครนักเรียนในระดับปฐมวัย อนุบาล 2 และอนุบาล 3 ห้องเรียน MEP และนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ห้องเรียน MEP ห้องเรียน SMP รับสมัครนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ถึง 6 ห้องเรียน MEP ห้องเรียน SMP และห้องเรียนปกติ ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2567 เป็นต้นไป ไม่เว้นวันหยุดราชการ เตรียมหลักฐานในการสมัครเรียน สำเนาใบสูติบัตรจำนวน 1 ฉบับ รูปถ่าย 1 นิ้วหรือ 2 นิ้ว หน้าตรงไม่สวมหมวกจำนวน 1 ใบ สำเนาทะเบียนบ้านของผู้สมัคร บิดามารดาและผู้ปกครองจำนวน 1 ชุด และสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของบิดามารดาและผู้ปกครองจำนวน 1 ชุด ขอรับใบสมัครได้ที่กลุ่มงานบริหารทั่วไป หรือดาวน์โหลดใบสมัครได้ที่เว็บไซต์ www.methang.ac.th ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ผู้ที่มีข้อสงสัยสอบถามเพิ่มเติมโทร 054-511-101 089-999-4417 และ 064-461-5356
ก่อนจะฟังสปอตนี้เราอยากให้คุณทำใจดีๆ เชื่อไหมว่ามีประกันภัยที่คุ้มครองการเสียชีวิตสูญเสียอวัยวะหรือทุพพลภาพในราคาแค่หลักร้อย
แล้วไงอะ
นอกจากนี้ยังคุ้มครองดูแลค่าใช้จ่ายในการจัดงานศพในกรณีที่เสียชีวิตจากการเจ็บป่วยด้วย
ให้จริงดิ
ทั้งหมดนี้อัตราเบี้ยประกันภัยแค่200
200ต่อเดือนเหรอถูกดีนะ
ต่อปี
ต่อปี
อ้าวช็อกไปซะละประกันภัย200ราคาถูกซื้อที่ไหนคุ้มครองเท่ากันรับเกินร้อยให้ประกันภัย200กับคนที่คุณรักโดยสำนักงานคปภ.
มีปัญหาด้านการประกันภัยติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานคปภ.จังหวัดแพร่ ตรงข้ามวิทยาลัยเทคนิคแพร่ เลขที่ 36/3-4 ถนนเหมืองหิบตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โทรศัพท์ 054-522-698 และ 4 522 076 สายด่วนคปภ 1186
โบราณว่าคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตาย
ทำไมสองคนเพื่อนต้องตายอ่ะ
ก็สองคนรวมกันแล้วมันดีจะตาย เหมือนที่ AIS Fiber 3BB เดินทางมาร่วมมือกัน แล้วมันมีแต่คำว่ามากกว่า แลก point คุ้มได้มากกว่า ทั้งกิน ดื่มช็อปเพลินได้มากกว่า กับช่องดังระดับโลก boost ฟรีได้มากกว่า กับเน็ตแรง 1 กิกะบิต AIS 3BB Fiber 3 มี point แล้วอย่าเก็บไว้ รีบเข้าช็อปแล้วแลกเลย
ส้มช่วงนี้ฉันปวดหัวปวดตาจังเลยอะน้ำตาก็ไหลงานก็เยอะมากต้องส่งงานด่วนด้วยฉันจะทำยังไงดีล่ะเนี่ยเพื่อนรัก
ปัญหาแบบนี้ฉันเจอมาก่อน แต่พอไปตรวจวัดสายตา ปัญหาก็หายไปทันทีนะ
จริงสิทำยังไงอะ
ชมพู่ เธอลองไปปรึกษาที่ The World Opticon สิ เขามีผู้เชี่ยวชาญด้านตรวจวัดสายตา จะมองใกล้มองไกล แว่นตาก็มีเลนส์เปลี่ยนสีได้ทุกรุ่น ทุกแบบ แว่นตากันแดดเขาก็มีนะ
โหงั้นดีเลยเธอต้องรีบพาฉันไปแล้วล่ะ
The World Opticon รับปรึกษาปัญหาด้านสายตา ตรวจวัดสายตาด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย จำหน่ายแว่นตานาฬิกาทุกชนิด และคอนแทคเลนส์ทุกรุ่น หรือจะซ่อมก็มีช่างผู้ชำนาญงานละเอียดทุกขั้นตอน ไปได้เลยที่ The World Opticon ถนนภูเก็ต มุมแยกกาดน้ำทอง ที่จอดรถสะดวกสบาย โทร 054627972
หม้อห้อมไม้สัก ถิ่นฮักพระล้อ จ่อแฮสีเมือง ลือเลื่องแพะเมืองผี คนแป่นี่ใจงาม เจ้าจังหวัดแปร่ขอต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกท่าน ตีมาเยือนหมู่เฮาด้วยความยินดียิ่งเจ้า
วิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ 91 MHz ให้ความรู้คู่ความสุข
ข่าวสารฉับไวใกล้ตัว บริการทันใจ ร่วมแรงร่วมใจงานบ้านงานบุญ ประกวดราคาโปร่งใส และติดตามสภาพอากาศประจำวัน โดยทีมข่าวสวทแพร่ FM 91 MHz สถานีข่าวดีของประชาชนคนเมืองแพร่
สวัสดีครับ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่เสนอข่าวท้องถิ่นประจำวันอาทิตย์ที่ 31 มีนาคม พุทธศักราช 2567 โดยมีหัวข้อข่าวดังนี้ จังหวัดแพร่จัดพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าประจำปี 2567 ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ให้กำลังใจทีมดับไฟป่าพร้อมกำชับรณรงค์หยุดเผาสร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์นี้ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแพร่เร่งจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรตามโครงการชดเชยดอกเบี้ยเสริมสภาพคล่องเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรปี 2566 คณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เห็นชอบ 5 มาตรการคุมน้ำเมาขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับช่วงสงกรานต์ กรมการจัดหางานรับสมัครหญิงไทยฝึกงานเทคนิคที่ญี่ปุ่นผ่านองค์กร IM Japan ปี 2567 ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว จังหวัดแพร่จัดพิธีถวายราชสักการะเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าประจำปี 2567 นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานนำคณะผู้บริหารจังหวัดแพร่หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการศาลทหารตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนถวายเครื่องราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมสาทิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าวันที่ 31 มีนาคมณ ศูนย์ประชุมและแสดงศิลปวัฒนธรรมล้านนาตะวันออกและกลุ่มประเทศ GMS ตำบลทุ่งโฮ้ง อำเภอเมืองแพร่ พร้อมทั้งกล่าวถวายราชสดุดีเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณและแสดงความกตัญญูกตเวทีต่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้า โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติ กำหนดให้วันที่ 31 มีนาคมของทุกปีเป็นวันสำคัญของชาติเพื่อประกอบงานรัฐพิธีเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าและประกอบพิธีถวายราชสักการะโดยไม่ต้องถือเป็นวันหยุดราชการ ซึ่งพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ได้ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจในการทำนุบำรุงบ้านเมืองทางด้านการศาสนาการศึกษาและอีกมากมายที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและยังได้พระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์ที่เรียกว่าเงินถุงแดงทำให้ประเทศไทยสามารถรักษาเอกราชได้จนถึงทุกวันนี้ ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ให้กำลังใจทีมดับไฟป่าพร้อมกำชับหน่วยงานรณรงค์หยุดเผาให้อากาศสดใสไร้มลพิษ สร้างความเชื่อมั่นให้นักท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวช่วงสงกรานต์นี้ นายชุติเดชมีจันทร์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้กำชับการปฏิบัติงาน พร้อมส่งกำลังใจให้ผู้ปฏิบัติงานดับไฟป่าและทุกหน่วยงานที่ได้บูรณาการทำงานร่วมกัน ผ่านข้อความในกลุ่มไลน์ศูนย์แจ้งจุดฮอตสปอตจังหวัดแพร่ปี 67 ที่ได้ช่วยกันปฏิบัติงานดับไฟป่าในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ ป่าสงวนแห่งชาติ เขตสปก.และพื้นที่การเกษตรของจังหวัดแพร่ ในการควบคุมการเกิดจุดความร้อน ลดการเผาให้เหลือน้อยที่สุด และควบคุมค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กไม่ให้เพิ่มสูงเกินมาตรฐาน จนส่งผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชน ช่วยสร้างอากาศที่สดใสในพื้นที่ อีกทั้งเป็นการสร้างความเชื่อมั่นด้านภาพลักษณ์การท่องเที่ยว เพื่อเชิญชวนให้นักท่องเที่ยว เดินทางมาเที่ยวสงกรานต์หม้อห้อมเมืองแพร่ที่กำลังจะมาถึง ด้านสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดแพร่ ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ได้นำชุดยานยนต์ดับเพลิง ฉีดพ่นละอองน้ำควบคุมระยะทางไกล ที่ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์ปภ.เขต 15 เชียงราย ฉีดพ่นละอองน้ำบริเวณย่านชุมชน โรงเรียน โรงพยาบาล ตลาด และสถานที่ที่ผู้คนรวมกลุ่มเป็นจำนวนมาก เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น และลดการกระจายตัวของฝุ่นละอองขนาดเล็กในชั้นบรรยากาศ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแพร่เร่งจ่ายเงินช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรจังหวัดแพร่ ตามโครงการชดเชยดอกเบี้ยเพื่อเสริมสภาพคล่องให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรปี 2566 นางอารีเหลืองหิรัญพาณิชย์จังหวัดแพร่เปิดเผยว่า ตามที่กรมการค้าภายในได้ดำเนินโครงการชดเชยดอกเบี้ยเพื่อเสริมสภาพคล่องให้แก่เกษตรกรปี 2566 สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงไก่ไข่ไม่เกิน 100,000 ตัว และเกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรไม่เกิน 5,000 ตัว โดยจะสนับสนุนเงินชดเชยดอกเบี้ยเงินกู้ในอัตราไม่เกินร้อยละ 3 ต่อปี วงเงินชดเชยรายละไม่เกิน 150,000 บาท ระยะเวลาชดเชยดอกเบี้ยไม่เกิน 6 เดือน ให้แก่เกษตรกรที่กู้ยืมเงินกับธนาคารของรัฐหรือธนาคารพาณิชย์ เพื่อใช้ในการเลี้ยงสัตว์ และจ่ายดอกเบี้ยให้ธนาคารในช่วงระหว่างวันที่ 1 มกราคม ถึง 31 สิงหาคม 2566 สำนักงานพาณิชย์จังหวัดแพร่ได้เร่งจ่ายเงินชดเชยดอกเบี้ยเงินกู้ เพื่อช่วยเหลือสภาพคล่องแก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรจังหวัดแพร่แล้ว โดยได้มีการประชุมสรุปผลการดำเนินโครงการชดเชยดอกเบี้ยเพื่อเสริมสภาพคล่องให้แก่เกษตรกรผู้เลี้ยงสุกรปี 2566 ณ ห้องประชุมสำนักงานพาณิชย์จังหวัดแพร่ ซึ่งมีเกษตรกรรายย่อยที่เข้าร่วมโครงการได้รับเงินชดเชยดอกเบี้ยจำนวน 8 ราย รวมจำนวนเงิน 207,124 บาท 91 สตางค์ คณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เห็นชอบมาตรการควบคุมน้ำเมา ขับไม่ดื่ม ดื่มไม่ขับช่วงสงกรานต์จัดพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์ นายสมศักดิ์เทพสุทินรองนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แห่งชาติกล่าวถึงแนวทางการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ว่าการบูรณาการแผนปฏิบัติการด้านควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ระดับชาติระยะที่ 2 พ.ศ. 2565 ถึง 2570 ซึ่งมีกลยุทธ์ที่ 2 เป็นการควบคุมพฤติกรรมการขับขี่หลังการดื่มป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลภายใต้แนวคิดรณรงค์ขับไม่ดื่มดื่มไม่ขับ เพื่อการป้องกันและลดปัจจัยเสี่ยงจากการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่ก่อให้เกิดอุบัติเหตุทางถนนและอุบัติภัยอื่นๆพร้อมทั้งให้ประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาติมีพื้นที่เล่นน้ำอย่างปลอดภัย โดยในปีนี้รัฐบาลมีจุดเน้นในการป้องกัน 5 ข้อได้แก่กำหนดพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์เพิ่มจำนวนด่านชุมชนเพิ่มความถี่การเรียกตรวจเพื่อคัดกรองคนเมาสุรา ตรวจระดับแอลกอฮอล์ในผู้ขับขี่ที่เกิดอุบัติเหตุทุกรายถ้าพบผู้บาดเจ็บอายุต่ำกว่า 20 ปีเมาสุราให้สอบสวนขยายผลดำเนินคดีกับร้านค้าที่จำหน่าย กวดขันการปฏิบัติตามกฎหมายห้ามดื่มแอลกอฮอล์บนทางตามพระราชบัญญัติการจราจรทางบก พ.ศ. 2522 และส่งตัวผู้ถูกคุมความประพฤติฐานขับรถขณะเมาสุราทุกรายเข้าสู่กระบวนการบำบัด ทั้งนี้ขอให้ผู้ว่าราชการจังหวัดและผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครพิจารณาจัดพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์ปลอดภัยไร้แอลกอฮอล์และขอให้คณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์จังหวัดและกทม.ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำแผนรณรงค์ประชาสัมพันธ์ร้านค้าและประชาชนให้ปฏิบัติตามกฎหมายโดยเฉพาะการห้ามขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้แก่เด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า 20 ปี กรมการจัดหางานรับสมัครหญิงไทยฝึกงานเทคนิคที่ญี่ปุ่นผ่านองค์กร IM Japan ปี 2567 ยื่นใบสมัครวันที่ 1-3 เมษายนนี้ไม่เสียค่าใช้จ่าย นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าข่าวดีสำหรับหญิงไทยอายุ 20-30 ปีจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ไม่จำกัดสาขาวิชาสูงไม่ต่ำกว่า 150 เซนติเมตร สุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ไม่มีรอยสักบนร่างกายไม่มีประวัติอาชญากรรมไม่เคยทำงานหรือเข้าเมืองหรือพำนักโดยผิดกฎหมายหรือต้องห้ามเข้าญี่ปุ่น สมัครคัดเลือกผู้ฝึกงานเทคนิคคนไทยไปฝึกงานในประเทศญี่ปุ่นผ่านองค์กร IM Japan ปี 2567 ครั้งที่ 5 เพศหญิง ในตำแหน่งผู้ฝึกปฏิบัติงานทางเทคนิค ประเภทงานอุตสาหกรรมการผลิตและงานบริการจำนวน 50 คน อาทิ งานหล่อกลึงโลหะ งานพ่นสี งานปั๊มขึ้นรูปโลหะ งานหล่อพลาสติก งานทำขนมปัง และงานบริการ ผู้ที่สนใจสามารถสมัครคัดเลือกได้ตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 3 เมษายนนี้ ไม่เว้นวันหยุดราชการ โดยการสอบคัดเลือกจะใช้วิธีการทดสอบสมรรถภาพร่างกายและสอบข้อเขียนภาษาญี่ปุ่น ที่ศูนย์สอบกรุงเทพมหานคร โดยจะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิสอบภายในวันที่ 11 เมษายน 2567 ทางเว็บไซต์กรมการจัดหางาน doe.go.th/prd หรือเว็บไซต์กองบริหารแรงงานไทยไปต่างประเทศ สำหรับผู้ผ่านการคัดเลือกจะได้เดินทางไปทำงานในประเทศญี่ปุ่นผ่านองค์กร IM Japan โดยเดือนแรกจะได้รับเบี้ยเลี้ยง 80,000 เยน หรือประมาณ 19,115 บาท ไม่เสียค่าใช้จ่าย ค่าที่พัก ค่าน้ำ ค่าไฟ เดือนที่ 2 ถึงเดือนที่ 36 จะได้ค่าจ้างไม่น้อยกว่าอัตราค่าจ้างขั้นต่ำที่กฎหมายญี่ปุ่นกำหนด เมื่อสำเร็จการฝึกปฏิบัติครบ 3 ปี จะได้รับประกาศนียบัตรรับรองการฝึกงานทางเทคนิค และเงินสนับสนุนการประกอบอาชีพจำนวน 600,000 เยน เพื่อเป็นค่าใช้จ่ายในการประกอบอาชีพเมื่อเดินทางกลับประเทศไทย
จังหวัดแป้มีแนวโน้มเกิดจุดความฮ้อนเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในช่วงวิกฤตหมอกควันนี้ ทุกตี้ ทุกหมู่บ้านของจังหวัดแป้ เป๋นเขตควบคุมไฟป่าและก๋านเผาในตี้โล่ง ผู้ใดฝ่าฝืน จุดไฟเผา มีความผิด มีโต้ษต๋ามกฎหมาย จ๋ำคุกบ่เกิน 3 เดือน ปรับบ่เกิน 25,000 บาท หรือตึงจ๋ำตึงปรับ พบก๋านเผาทุกชนิด แจ้งเบาะแสได้ตี้กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้นำชุมชน หรือแจ้งสายด่วน 191 ตลอด 24 ชั่วโมง ทุกพื้นที่ของจังหวัดแป้ ห้ามเผาเด็ดขาด 15 กุมภาพันธ์ ถึง 30 เมษายนนี้ จับปรับแต๊
มีไทยดีกันหรือยัง ถ้ายังไปโหลดได้เลยกับแอปพลิเคชันไทยดี ใช้แทนบัตรประชาชน เพื่อการใช้ชีวิตที่สะดวก รวดเร็ว ปลอดภัย มิติใหม่ของการทำธุรกรรมภาครัฐและเอกชนบนมือถือสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต อยู่ไหนก็สมัครได้ ลืมบัตรประชาชนก็บินได้ ยื่นภาษีได้ทุกที่ แจ้งย้ายที่อยู่ ตรวจสอบสิทธิ์เลือกตั้งด้วยแอปพลิเคชันไทยดี ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ Android และ iOS เปลี่ยนเพื่อสิ่งที่ดี ด้วยเทคโนโลยีขับเคลื่อนประเทศ โดยกรมการปกครอง กระทรวงมหาดไทย
กฎหมายง่ายจัง แค่ฟังก็เข้าใจ โดยสำนักงานกิจการยุติธรรม
ตอนลูกรักแอบซื้อของออนไลน์ ระบบอนุมัติการซื้อของคุณจากหมายเลข 089 998 889
อ้าวเฮ้ย นี่มันเบอร์เรานี่ ใครไปกดสั่งซื้ออะไรเนาะ ลูก หนูแอบเอาโทรศัพท์แม่ไปซื้ออะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ได้ซื้ออะไรนะคะแม่ หนูแค่เล่นเกมเฉยๆ เอ๊ะ หรือว่าที่หนูกดเปลี่ยนชุดนักสู้ในเกมมันเสียเงิน โอ้ หนูไม่ได้ตั้งใจนะคะแม่ หนูไม่ได้ตั้งใจ
แม่ว่าต้องใช่แน่ๆ ทำไงล่ะทีนี้ อยู่ดีๆ ก็เสียเงินให้กับอะไรก็ไม่รู้
แบบนี้ผู้ปกครองสามารถแจ้งยกเลิกคำสั่งซื้อกับทางคอลเซ็นเตอร์ได้นะคะ เพราะตามหลักแล้วเด็กที่อายุไม่ถึง 18 ปี เวลาจะทำอะไรก็แล้วแต่ ต้องได้รับอนุญาตจากพ่อแม่หรือผู้ปกครองก่อนเสมอ กรณีนี้น้องซื้อของโดยที่คุณพ่อคุณแม่ไม่ได้ยินยอม คุณพ่อคุณแม่สามารถแจ้งยกเลิกการซื้อของของลูกได้ค่ะ เห็นไหมคะ การที่ปล่อยให้ลูกเล่นโทรศัพท์ตามลำพัง โดยไม่มีผู้ใหญ่คอยดูแลให้คำแนะนำ เด็กอาจเผลอไปกดซื้อของผ่านโทรศัพท์โดยที่เราไม่รู้ก็ได้นะคะ
ต่อไปก่อนหนูจะกดอะไรหนูจะถามคุณแม่ก่อนนะคะ
หากสงสัยเรื่องกฎหมาย หรือได้รับความไม่เป็นธรรม ติดต่อสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศ หรือโทรสายด่วนยุติธรรม 1111 กด 77 นะ <laughs> จะบอกให้
เพลงนี้ขอมอบให้บรรดาผู้ที่ไม่ยอมแก่ทั้งหลาย
เตรียมตั๋วสู่สังคมผู้สูงวัย ใจ๋ต้องพร้อม ฮู้จักอด ฮู้จักออม วางแผนชีวิต ออมเงินไว้ใจ๊ในวัยชรา บริหารก๋านเงินหื้อรัดกุม เช่น ก๋านทำบัญชีรายฮับรายจ่ายของตนเอง บริหารหนี้สินหื้อดี บ่มีหนี้ดีตี้สุด แล้วก้าวสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างมั่นคง แก่แต่ตั๋ว แต่หัวใจ๋ยังมีไฟ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
พี่ยังไม่แก่หรอกน้อง
วิวสวยมาก ธรรมชาติสุดๆ เห็นรูปแล้วอยากไปเลยอะ เธอดูนี่ดิ จองเลยดีปะ
เดี๋ยวก่อน ขอเตือนไว้ก่อนที่แพลนจะล่ม เดี๋ยวนี้นะ มีมิจฉาชีพสร้างเพจที่พักปลอมขึ้นมา หลอกลวงให้สายท่องเที่ยวอย่างเราโอนเงิน สร้างเพจเลียนแบบเพจจริง เหมือนเป๊ะ
อ้าว แล้วเราจะรู้ได้ไงอะ
สังเกตเพจปลอมของมิจฉาชีพได้ง่ายๆ ยอดผู้ติดตามน้อย คนกดไลค์กดแชร์ก็จะน้อย ไม่บอกเบอร์โทรที่ติดต่อได้ และถ้ามีการโอนเงิน บัญชีปลายทางควรเป็นบัญชีนิติบุคคลเท่านั้นจ้า
ภัยจากอาชญากรรมออนไลน์มาในทุกรูปแบบจริงๆ เราต้องระวังมากกว่านี้แล้วแหละ
ใช่
สำนักประชาสัมพันธ์เขต 3 กรมประชาสัมพันธ์
ติดตามพยากรณ์อากาศประจำวันจากสถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่อาทิตย์ที่ 31 มีนาคม 2567 ลักษณะอากาศทั่วไปของประเทศไทย ความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่ร้อนถึงร้อนจัดในระยะนี้ไว้ด้วย ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างและภาคตะวันออก ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ฝุ่นละอองในระยะนี้ ภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคกลางตอนบน มีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงสูง เนื่องจากลมที่พัดปกคลุมในบริเวณดังกล่าวมีกำลังอ่อนลง พยากรณ์อากาศบริเวณภาคเหนือ อากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน อุณหภูมิต่ำสุด 19-24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 38-41 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศบริเวณจังหวัดแพร่ อากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ทัศนวิสัย 3-10 กิโลเมตร ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดที่สถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่วานนี้ วัดได้ 39.1 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดที่สถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่เช้าวันนี้ วัดได้ 23.8 องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดวันนี้ประมาณ 39 องศาเซลเซียส คาดว่าอุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 26 องศาเซลเซียส วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:33 น.วันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6:13 น.จบการเสนอข่าวท้องถิ่น คนเราเมื่อมาอยู่ร่วมกันเป็นสังคมเป็นประเทศ ย่อมมีความขัดแย้งเกิดขึ้นบ้างเป็นปกติ ความสงบสุขของประเทศจึงไม่ได้เกิดจากการที่ไม่มีความขัดแย้ง แต่อยู่ที่เมื่อเกิดความขัดแย้งขึ้นคราวใด ก็จะสามารถคลี่คลายลงได้ด้วยความยุติธรรม พระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ธนชัย สุวรรณกาศ อ่าน